จัดว่าเด็ดสุดยอด
ใคร
กระปอมเอ
นั่นน่ะ
บายนะเป็นหนึ่งเฮลั่นคลอง
ชัด นั่นน่ะ
เอานู่น
ไง
ใหญ่ไหมเนี่ย ช่วยไหมเนี่ย ใหญ่เปล่า
ไหน
ใหญ่ก็ร้อนเลยหรอลองช่วยดิเดี๋ยวมันไอ้มันต้องเราต้องคนเราสองคนเราสองคน
เรา สองคนจะ
คงต้องมีคนเป็นฝ่ายโดน gripper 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 gripper
พี่ลงไว้อะ
ฮะ
ต้องมัดต้องไว้หน่อย
เดี๋ยวดิมึงโอ้โห เดี๋ยววะ
gripper ต้องเปิดลึก gripper ตรงนี้เปิดลึกหน่อย
ใจเย็นๆ
ไอ้มันแตก
เดี๋ยวโอ้โห โอ้โห แล้วพี่ลงไปไงอะ
เรื่องมึง
เอาให้หมดแรงก่อนให้หมดแรงก่อน
มาเลยกู
กูแค่โอ้โหมึงไปตั้งกล้องมึงไม่ตั้งไว้นู่นบนถนนนู่นไม่รู้
ไอ้ผมลงไว้
ขึ้น หลายตัวมาก ใจเย็นมันลงไปเอามันต้องเข้าใจตอนนี้มันลงไปเอาไม่ได้ โอ้ย หมดแล้วเจ็บกูหมดแล้ว ลากขึ้นมาลากขึ้นมาโอ้ยมิด
มิดดิ
เบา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 ใจเย็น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 อยู่เฉยอยู่เฉย ไม่เปิดเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มึงเสร็จกูแล้ว เข้าเหงือกแล้วไอ้โดเข้าเหงือกแล้วนิ้วกูอะ เข้าเหงือกแล้ว
บุ๊บ
เดี๋ยวมึงกูบึกไม่ได้ไม่มีแรง โอ้ยหลุด
อะไรหลุด
มือ ไม่ได้หลุดกล้อง
ผมจะเอาครีมกูวางไว้ไหนเนี่ย
เป็นชะโดครับผม
ได้อีกแล้วจับอีกแล้ว
โอ้โหมิดเลย
ไอ้คู่นี้อ่ะโดนกันอีกแล้วฮะ
เอาอีกแล้ว น่าจะ3อัพมาแล้วนะโอ้ยเชี่ยหางตีไข่กู โอ้ยจุก เอาเลยของมึงเอาเลย
อ้าว
กัดผิด
โอ้โห
เปียกแล้ว
ติดยอดติดยอด ไง
จัดว่าเด็ดสุดยอด
ใคร
กระปอมเอ
นั่นน่ะ
บายนะเป็นหนึ่งเฮลั่นคอง
ชัดชัดชัด อันน่ะ
คู่หูคู่หา
เป็นไง
สองคนนี้เจอกันไม่หาไม่ใช่ตัวปลอมถ้าไม่หาตัวปลอม
อ่าฮะ แตกไหมกี้ไข่
แตกหางโอ้โหเต็มไข่เลย
กัดนุ่มๆอ่ะ
โอ้ย แม่งขึ้นใหญ่ๆตรงเนี้ย 3-4 ตัวเนี่ยเวิร์กเนี้ย โอ้ยเกือบ มันอมเกือบถึงช็อกกันน่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาฟอกมา โหดูเพดานบน
ไม่ทะลุดีไปหลุดแม่งไม่อ้าปากใช่
ไม่ทะลุไม่ทะลุเพดานบน
อ๋อ ตกลงทะลุหรือไม่ทะลุ
ไม่ทะลุ ไม่ทะลุเพดานบนไง
ไม่ทะลุ
ไม่ใช่ไม่มันไม่ได้ทะลุนี่มันทะลุเพดานบนไง
ถ้ามึงบอกไม่ทะลุเพดานบน
ไม่ใช่ กูปวดหัวไว้หาคุย
<laughs> ปวดตับเลยเปียกแล้วขนาดเหี้ย
อ้าว
มันกัดยังไงไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
ดูด ตรงนั้นมันตื้น ทีแรก
มันไพ่ปล่อยไพ่เห็นแล้ว
ปล่อยพายวิ่งฟื้นผมก็ตีดักหน้าเลยมันย้อนมาดูดบุ๊บ
ทีหลังกัดเลย
เป็นเธอ
ถ้าไม่มีทีหลังไม่กัด
ไม่กัดไม่กัด มีทีหลังอะ
มือขึ้นน้ำ
เฮ้ยใหญ่อะ อู้ใหญ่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  มันมีทีแรกกับทีหลัง ก็
อันนี้ไม่ใช่ชะโดคู่
ชะโดอะไรชะโดอะไร
ชะโดไร้คู่
วายสมหน้าไฟ
หาคู่ไม่ได้ไง
หาคู่ไม่ได้นะฮะ กระป๋อมเอ
จัดไปแม่มยันนครนายกเป็นไงได้ปลาแถวบ้าน
นับเป็นหนึ่ง
ขับเข้าไปสิคอยยกเข้าไปเข้าไปไปอีกไหมพวกนี้ไปอีกไหม
ก็ได้อีกนะ
<laughs> พากูขับรถ100 กว่าโลโถได้ปลาแถวบ้าน
โหน้ำมันรอบนี้หมดมากอะ กระป๋อมเอแล้วเป็นหนึ่งครับ
กูบอกแล้ว
หมายสวย สวยงามปิ๊ง
คนใส่แมสมีอยู่ทั่วไปแต่คนใส่ใจมีอยู่ที่นี่คนเดียวนั่นแน่
เป็นไง นั่นนะ โอเคครับกระป๋อมเอนะเป็นหนึ่ง สายเหนียวมากฮะ
สายพี่อี
สายพีอี ของนับเป็นหนึ่งต้องหนึ่งสติ๊กกี้ครับนี่ครับ แล้วมาด้วยคัน BPO Air Gear ไทเทเนียมของแข็งของเหนียว เจอกับ เหยื่อเด็ด
ของใหญ่
ของใหญ่
ของแข็งของเหนียวเดี๋ยวเอานู่น
ไงจะโชว์อะไรจะโชว์อะไร
เอานี่ไงกับรอมเอกับสาย
นี่ฮะ นี่ปอมเอฮะ
อันนี้สาย
นี่สายฮะ ต้องอย่างนี้ฮะ
ของจริงมันต้องงี้
ของจริงต้องอย่างนี้เป็นไงฮะโอเคอ่ะเก็บ พอแค่นี้
พอเลิกกูบ้างแล้วเนี่ย
กระป๋อมเอนับเป็นหนึ่งหวานเจี๊ยบครับ